Work Based Learning การเรียนรู้จากการลงมือทำ โดยออกแบบการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววิลาวรรณ มูลทิ ครูโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์ ปฏิบัติหน้าที่สอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา สำหรับห้องเรียนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ดิฉันได้นำหลักการบริหารจัดการคือ วิลาวัลย์โมเดล 7 ขั้นตอน ที่นำมาใช้แล้วประสบผลสำเร็จจนเป็นที่ประจักษ์ทั้งต่อตัวนักเรียน ต่อตนเอง และต่อองค์กร 1. Warm up การนำเข้าสู่บทเรียน เป็นการเริ่มต้นบทเรียน โดยการเตรียมความพร้อม ด้านสมอง ร่างกายให้กับผู้เรียน ทบทวนความรู้ ทักษะที่เรียนมา โดยการตั้งคำถาม ใช้คำถาม เพลงประกอบ หรือการใช้ Brain Based Learning ให้นักเรียนเกิดความพร้อมในการที่จะรับรู้บทเรียน Interaction การสร้างปฏิสัมพันธ์ ครูผู้สอนสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ดี มีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับนักเรียน ยิ้มแย้มแจ่มใส สร้างความสนใจในบทเรียนให้แก่ผู้เรียน ไม่ให้เกิดความเบื่อหน่าย ทำให้ผู้เรียนเกิดความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนรู้บทเรียน Learning การสร้างความรู้ ครูผู้สอนออกแบบการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คำนึงถึงความแตกต่างนักเรียนเป็นรายบุคคล ใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย มีการบูรณาการความรู้ให้กับผู้เรียน โดยคำนึงถึงผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ที่จะมีการรับรู้ผ่านทางสายตา ครูผู้สอนต้องออกแบบการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนสามารถใช้สัมผัสของตนเองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ Attention การสร้างความสนใจ ครูผู้สอนจะต้องสร้างความสนใจด้วยเทคนิควิธีการรูปแบบที่หลากหลาย ตามธรรมชาติการเรียนรู้ของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน การใช้ประสาทสัมผัสทางตาเป็นหลัก นักเรียนจะมีความสนใจในการแสดงบทบาทสมมุติ การดูวิดีทัศน์ การสาธิต การได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง มีการใช้เทคโนโลยี สื่อ PowerPoint สื่อ CAI มาช่วยในการสอน Work Based Learning การเรียนรู้จากการลงมือทำ การให้ผู้เรียนได้แสดงออกในการปฏิบัติงานอย่างอิสระ โดยการนำความรู้ทักษะที่ได้เรียนมา มาปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย หรือแนวทางที่วางไว้ โดยฝึกปฏิบัติจริง โดยไม่มีผิดหรือถูก มีครูคอยดูแลและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งสังเกตประเมินความรับผิดชอบของนักเรียน Apply การนำไปใช้ เมื่อผู้เรียนเกิดความเข้าใจในบทเรียนอย่างถ่องแท้ ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง หรือการประยุกต์ใช้ในบทเรียนต่อๆไปได้ Notation การจดบันทึกความรู้ เมื่อผู้เรียนมีความเข้าใจในบทเรียนอย่างถ่องแท้ ผู้เรียนจะสามารถสรุปองค์ความรู้หรือสังเคราะห์องค์ความรู้ที่ได้เรียนรู้ออกมาเป็นความคิดและภาษาของตนเอง และจดบันทึกความรู้นั้นลงไป คุณครูสามารถนำเอาการจดบันทึกของนักเรียนมาสร้างการประเมิน หรือว่าการประเมินผลความเข้าใจในบทเรียนของนักเรียน ผลสำเร็จจากการใช้วิลาวันโมเดลในการบริหารจัดการชั้นเรียน ทำให้ดิฉันและนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมายดังนี้ รางวัลพระพฤหัสบดี ประเภทผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา กลุ่มครูคณาจารย์ระดับจังหวัด ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเล่าเรื่องด้วยภาษามือ ระดับประถมศึกษา 1-3 ชิงถ้วยพระราชทานพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 16 ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเล่าเรื่องด้วยภาษามือ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินระดับประถมศึกษา การแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ความสำเร็จทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความใส่ใจ ความรัก ความมุ่งมั่น และการเรียนรู้ที่ออกแบบมาสำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินอย่างแท้จริง ดิฉันจะยังคงพัฒนานักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินอย่างเต็มความสามารถต่อไปค่ะ The Class of Change Maker ห้องเรียนไม่มีสูตรสำเร็จ มุ่งสู่การพัฒนาเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ขอบคุณค่ะ